ชิงจ้ามาจ้าชิงจ้าชิงชิง จ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้าชิงชิง จ้าจ้าจ้า จ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้ามาจ้าชิงจ้าชิงชิง ชิง ชิงชิง ชิงชิง
เอามือทำไมลูก
เอามือนะ เอาผ้าด้วย จ้ามาจ้า จ้า จ้าเทงจ้าเทงจ้าจึงจึงจ้าเทงจ้าเทงจ้าจึงจึงอะจึง อะจึง อะจึง จ้าจึงจ้าเทงจ้าจึงจึงจ้าเทงจ้าเทงจ้าจึงจึง อะจ้าเทงจ้าเทงจ้าจึงจึง จ้าเทงจ้าเทงจ้าจึงจึง เอ๊
นะ อะไรลูก เอามาแย่งพ่อทำไมแย่งพ่อทำไมแย่งพ่อทำไม แย่งพ่อทำไม ลูกพิม เย้ยไอหมานี่
เอาขันเอามาแค่ตังทันที
อะจื๋ยหยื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 ย อะจื๋ยหยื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 ย
อาจารย์
จื๋ยหยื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 ยจื๋ยจื๋ยหยืยหยืยหยืย จื๋ย จื๋ย
เอางี้ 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 ไม่ต้องร้องเลยนะหนูเอาเอง
อันนี้เอาใช้ด้วย
จื๋ยหยืยหยืยหยืยจื๋ย
ซื้อไก่ทอดที่มันสับแล้วมาด้วย
ซื้อโครงไก่หรือว่าไก่
โครงไก่ที่จะทอดแล้วก็สับคนใส่ถุงไว้ถุงได้นิ่ม
เล่นนะลูกเล่น นอนเล่นนะเล่น
แม่กำลังทำเนี่ย
หมดแรงหมาหมดแรง
หมาหมดแรงแล้ว
เอ๊ะมันเบอร์เบอร์เลยดู อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะอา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 จ๊ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บ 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 อาจุ๊บ จุ๊บ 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 จุ๊บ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  เหนียว หมดแล้วเหรอลูกหมดแรงแล้วเหรอลูก
เอาละ เอาละเอาละ เอาละ
<laughs>
เก่งมากเลยชาวแม่ครับพวกเราไม่ทันแล้ว
จ้า จ้า
คึกคึก
คึกยังเลยคึกจังเลย
เดี๋ยวกลับมาก่อน
ไปกินข้าวนะ พิมจ๋า น้องพิมจ๋า คิดถึงแม่เปล่า คิดถึงแม่เปล่าลูก เล่นเพลงก่อนเล่นเพลงก่อนเล่นเพลงก่อนลูก <laughs> จ้า จ้า On the way. นั่งดีๆลูกนั่งดีๆลูก อวดแม่ขวัญที่หนูนั่งได้แล้วนะ หนูนั่งโซฟาได้นะ